เพียงเธอมองให้ลึก มองให้ซึ้งถึงในดวงตา
อย่านะ หยุดอยู่ตรงนั้นนะ อย่าเข้ามา อย่านะ
พี่งูพี่งูมาแล้วพี่งูมาแล้วจ้ะพี่งูจะมานี่เร็วนี่เร็วนี่เร็วนี่เวลาแล้วนะแล้วนี่นี่เวลาแล้วนี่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 เวลานี่นี่นี่ไง
ไม่ อะไรผีงูอะไรล่ะผีงูที่ไหน อะไรล่ะ
อ่า
พลิกดูข้างหลังสิคะ
กวินกุดากร สลักชื่อพี่ด้วย
ค่ะ กวินแปลว่าดีงามเพราะฉะนั้นก้อยก็ขอให้ชีวิตของพี่นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปมีแต่สิ่งดีงามเข้ามาในชีวิตไปตลอดนะคะ
ขอบใจมากนะจ๊ะ
นี่นี่มันนาฬิกาพี่กิ่งนี่ ไปเอามาจากไหนอะฮะไปเอานาฬิกานี้มาจากไหนไป
ไม่ได้ขโมยนะ ไม่ไม่ได้ขโมยไม่ไม่ได้ไม่ได้ขโมยนะไม่ได้ขโมยขโมย
ไปเอา ไปเอามาจากที่ไหน เอามานี่นี่
ไม่ได้ขโมย
นี่ อย่าไปสิมันเอานาฬิกามานี่
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
เอามา
ไม่ให้ไม่
ปล่อยนะ
ไม่ให้
นี่ นี่มันนาฬิกาพี่กิ่งจริงๆด้วยอ่ะ ไปเอานาฬิกานี้มาจากไหนไปเอานาฬิกานี้มาจากไหน ฮะ ไปเอานาฬิกานี้มาจากไหนอะฮะ ไปเอามาจากไหน
ไม่ไม่ได้ขโมยไม่ได้ขโมยไม่ได้ขโมย
ไปเอามาจากที่ไหน ฮะ เอามาจากไหนฮะ
นะ พี่พี่พี่งูนั่นพี่งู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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวสิเดี๋ยวก่อน มานี่
คุณออกไปทำอะไรอ่ะ
เออ คือ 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 ก้อยวิ่งหนีคนบ้ามานะคะ วิ่งหนีไปวิ่งหนีมาจนก้อยหลงเลยอะค่ะ
คนบ้าเหรอ อ๋อ นั่นน้อยเนี่ย คุณไม่ต้องกลัวหรอก ไม่ค่อยมีอันตรายอะไร
ทำไมบ้านคุณถึงมีคนบ้าล่ะคะ แล้ว เขาเป็นอะไรล่ะคะเขาถึงบ้า แล้ว ทำไมคุณถึงยอมให้คนบ้าถึงวิ่งเพ่นพ่านในบ้านแบบนี้ล่ะคะ
ในเวลาแบบนี้ คุณต้องอยู่ในห้องเท่านั้น ไม่ใช่มายืนตั้งคำถามผมที่นี่ ผมนึกว่าวงเขาบอกคุณแล้วสิอีกว่าห้ามเดินเพ่นพ่านตอนกลางคืน
ทำไมล่ะคะ ทำไมถึงต้องห้ามกันด้วยล่ะ
คือ ที่นี่งูมันชุมนะ วันหลังเนี่ย คุณก็อย่าออกมาเดินกลางคืนอีกก็แล้วกัน ผมว่าคุณรีบกลับห้องเถอะ เดี๋ยวฝนจะตกแล้ว ถ้าคุณกลัว เดี๋ยวผมเดินไปส่งเอง เชิญครับ
พี่อิดนี่เอง ที่พามันเข้ามาอยู่ที่นี่
เครือ ในเครือ ในเครือ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็คงตอนที่นายหลับแล้วมั้ง
เกิดอะไรขึ้นคะ
ไม่มีอะไรครับป้า พอดีผมเจอแกเป็นลมแถวหน้าบ้านน่ะ ก็เลยพาตัวมาส่ง ป้าวง วันหลัง ฝากดูแลให้ดีด้วยนะครับ
ค่ะ
คุณอิด ทำไมคุณต้องโกหกก้อยด้วยอะ พี่กิ่ง ก้อยจะตามหาตัวพี่ให้เจอนะ ไม่ว่ามันจะลำบากยากเย็นแค่ไหนอะ ก้อยจะต้องเจอตัวพี่ให้ได้